มาเลยทางด้านพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่นะครับก็มีความตื่นตัวในการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นกันมากขึ้นหวังที่จะสร้างภูมิคุ้มกันจากโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับและก็ลดความกังวลอาการข้างเคียงหากว่ามีการติดเชื้อซึ่งแพทย์โรงพยาบาลหาดใหญ่เองก็บอกนะครับขณะนี้เนี่ยเปิดฉีดเข็ม 5แล้วครับ บรรยากาศที่จุดฉีดวัคซีนคลินิกเวชปฏิบัติครอบครัวโรงพยาบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็เริ่มรับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่เองก็มีการตื่นตัวในการฉีดวัคซีนมากขึ้นเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและก็ลดความกังวลกับสถานการณ์โควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยสูงขึ้นโดยส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุและพี่น้องประชาชนทั่วไปที่มารับการฉีดวัคซีนเข็ม 3 เข็ม 4 และเข็ม 5 ส่วนชนิดของวัคซีนยังเป็นวัคซีนชนิด mRNA นะครับ
แพทย์หญิงวิชุดาดอนสกุลรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลหาดใหญ่ก็บอกนะคะว่าตอนนี้มีประชาชนมารับวัคซีนกันมากขึ้นเนี่ยตกอยู่ที่วันละ150คนเลยนะพี่ดุล
ครับ
ซึ่งถือว่ากระเตื้องขึ้นมาจากก่อนหน้านี้นะคะที่มีจำนวนไม่ถึง100คนปัจจัยส่วนหนึ่งค่ะก็มาจากความกังวลของโรคโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ที่แนวโน้มเริ่มสูงขึ้นแล้วก็แม้ช่วงนี้จะมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆเพื่อให้ประชาชนสามารถดำเนินชีวิตได้ใกล้เคียงปกติแต่ก็ยังคงมาตรการป้องกันตนเองที่เหมาะสมค่ะเพื่อจะช่วยป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อทุกสายพันธุ์ซึ่งการที่ประชาชนเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะก็เพื่อให้มีภูมิคุ้มกันสูงมากพอก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็มีความจำเป็นค่ะเพราะจะทำให้ช่วยลดความเสี่ยงการติดเชื้อแล้วก็ป้องกันอาการรุนแรงได้นะคะ
ว่าตอนนี้เนี่ยค่ะมันเป็นภาวะที่พอเราเปิด เขาเรียกว่าเกือบจะเป็นภาวะปกติค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็การติดหรือว่ามีผู้ติดเชื้อเนี่ยค่ะก็ดูเหมือนกับว่าจะเริ่มจะมีพีคขึ้นนะคะก็มีคนมารับบริการกันเยอะตั้งแต่3เข็มขึ้นไปเลยค่ะตอนนี้เนี่ยเราก็เปิดรับ ฉีดเข็ม3เข็ม4เข็ม5ด้วยค่ะ แล้วก็ชนิดของวัคซีนตอนนี้เนี่ยเราก็จะมี mRNA อยู่ค่ะก็การฉีดวัคซีนนะคะก็จะทำให้ ความรุนแรงของโรคเนี่ยค่ะมันก็จะลดน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราฉีดมานานแล้วภูมิต้านทานมันเริ่มต่ำลงเนี่ยค่ะเราก็ควรจะได้รับการกระตุ้นค่ะโดยเฉพาะแบบบางทีที่เข็ม1เข็ม2เนี่ยอาจจะได้เป็นวัคซีนเชื้อตายเนี่ยค่ะก็ควรจะมากระตุ้นด้วย mRNA ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะก็ได้เปิดฉีดวัคซีนเข็ม 5 ให้กับประชาชนที่รับวัคซีนเข็ม 4 ครบระยะเวลา4 เดือนแล้วด้วยเหมือนกันค่ะพี่ดุล
ทางด้านโรงพยาบาลหาดใหญ่เองนะครับก็ได้มีการจัดสรรพื้นที่รับวัคซีนทั้งหมด2จุดด้วยกันโดยจุดแรกตั้งอยู่ที่ศูนย์ OPD หรือว่าจุดฉีดวัคซีนเด็กนะครับซึ่งเปิดให้บริการทุกวันอังคารและตึกเวชปฏิบัติครอบครัวสำหรับผู้ที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไปทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย
ค่ะ
3 โมงครึ่งนะครับโดยนำสำเนาบัตรประชาชนสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็หลักฐานการรับวัคซีนมาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่บริเวณจุดคัดกรองด้วยนะครับ
ก็สามารถไปได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะที่ตึกเวชปฏิบัติครอบครัวนะคะก็จะอยู่ด้านหลังของโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะอยู่ในพื้นที่เดียวกันก็สามารถติดต่อมาได้ก็เอาสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะพร้อมกับหลักฐานการฉีดวัคซีนมาแจ้งต่อเจ้าหน้าที่จะเป็นเข็มที่4หรือว่าเข็มที่ 5 ก็ได้เหมือนกันในวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงจนถึง
ครับ มัน ใช่ครับ ครับ เข็มที่ 5 บ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ
บ่าย 3 โมงครึ่งถูกต้องค่ะ